สวัสดีครับ ยินดีทุกคนต้อนรับกลับเข้าสู่หนองเราอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยโอ้เอ้นะครับ ไม่ยอมซื้อเจ้าสิ่งนี้สักทีมา สอง ปีนะครับ ฝืนใช้วิธีอื่นมานานมากนะครับ เพราะว่ากลัวมันจะออกรุ่นใหม่ แต่วันนี้ครับทุกคนครับ ในที่สุดครับ มันออกมาปั๊บ ประเทศไทยเปิดตัวปุ๊บ เปิดขายปั๊บ ผมกดทันทีครับ กับกล้อง Action Camera ตัวล่าสุดจาก ดี เจ ไอ อย่าง DJI Osmo Action หก ครับ ตัวนี้เลยครับ วันนี้นะครับเราเพิ่งลองซื้อมาใช้งานครั้งแรกนะครับ ใช้แล้วจะเป็นยังไงครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่าให้ฟังกันครับ สำหรับตัว Action หก เนี่ยครับ มันก็จะหน้าตาเหมือนกับตัว Action ห้า คล้ายๆเดิมเลย คือมี component อะไรต่างๆที่คล้ายเดิมเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยหนักแค่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กรัมเท่านั้นนะครับ พอจับดูแล้วเนี่ยผมรู้สึกถึงความแบบแน่นแล้วก็แข็งแกร่งดีมากๆนะครับ ที่ด้านหน้านะครับ มันก็จะมีหน้าจอนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอแล้วก็ตัวเลนส์กล้องอยู่นะครับ เขาเนี่ยเลือกเปลี่ยนวิธีการสกรีนชื่อรุ่นจากที่มันเป็นสีแดงครับ เป็นสีดำล้วน อืม ดูแล้วเนี่ยรู้สึกถึงความแบบเรียบหรูนะ ไม่ค่อยตะโกนแบบโหตะโกนมันเป็น ดี เจ ไอ อะไรแบบนั้นสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนเลขรุ่นที่เป็นเลขหกนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างเลนส์แบบนี้นะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ส่วนจุดตรงนี้นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นเซ็นเซอร์สำหรับการวัดพวกค่า white balance แล้วก็วัดแสงอื่นนะครับ แล้วก็ข้างๆเล็กๆตรงนี้นะครับ มันก็จะมีรูไมโครโฟนเล็กๆอยู่นะครับ ด้านล่างนะครับ อ่า ด้านข้างนะครับ ไม่ใช่ด้านล่าง ด้านข้างนะครับ กดแล้วดันขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับการใส่แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมใส่ไว้แล้วนะครับ พอเวลาถ้าสมมติเราจะถอดใช่ไหมครับ เราก็แค่ดึงออกมาแค่นี้เลยนะครับ ก็จะหลุดออกมานะครับ มันไม่ได้มีแบบ mechanic เป็นแบบสปริงอะไรทั้งนั้นนะครับ พอจะใส่ใช่ไหม ก็แค่อะไลเขี้ยวให้มันตรงนะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปดันฟึบดันให้สนิทนะครับ แล้วก็ปิดฝาฟึบแบบนี้เป็นอันจบนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้าง อีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็แค่กดดันลงนะครับ มันก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี Type C นะครับ ที่สามารถชาร์จก็ได้ หรือว่าถ่ายไฟล์ใส่คอมก็ได้นะครับ มันเป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ด้วยนะครับ ก็เร็วมากๆนะครับ ปิดปึ๊บ อ่า ด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสำหรับการปิดเปิดกล้องอยู่เนาะ อ่ะ ทีนี้ด้านบนนะครับ ด้านบนกันบ้างนะครับ ก็จะมีปุ่มสำหรับการเริ่มและหยุดอัดนะครับ กับมันจะมีรูเล็กๆสองรูตรงนี้นะครับ มันเป็นรูสำหรับไมโครโฟนนะครับ ทำให้กล้องตัวนี้เนี่ยมีไมโครโฟนให้เรามาทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ นอกจากตำแหน่งจุดเมาส์อุปกรณ์ของ ดี เจ ไอ นะครับ ทำให้ไอตัวนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงครับ คือเท่าที่ดูรีวิวมานะเขาบอกว่าในรุ่นก่อนหน้านี้ ถ้าสมมติว่าเวลาเราจะเมาส์ติดกับตัว Quick Release ของมันนะครับ เมื่อก่อนมันจะต้องหมุนให้ถูกด้านใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมาในรุ่นนี้ปุ๊บเนี่ยครับ เขาบอกว่ามันสามารถหมุนด้านไหนก็ได้ ก็คือสมมติว่าผมจะติดด้านนี้ ผมก็แค่ฟึบเข้าไปแบบนี้นะครับ ด้านนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าผมจะถอดออกแล้วผมจะกลับด้าน แบบนี้ แล้วผมก็ติดมันเข้าไป ได้เหมือนกันนะก็คือไม่ต้องมานั่งเล็งแล้วครับว่าด้านไหนคือด้านไหนนะครับ อันนี้ก็เออสะดวกดีเหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็คือรอบๆของตัวตัวกล้องตัวนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องแรกนะครับที่เรารู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีความตื่นเต้นกับเจ้าตัว DJI Action หก ตัวนี้นะครับ นั่นคือ Sensor ตัวใหม่ครับ ที่มีขนาด หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้านิดหนึ่งทำให้ในทางทฤษฎีครับมันสามารถรับแสงได้มากกว่าเดิม คุณภาพก็ย่อมดีกว่าเดิมเป็นเงาตามตัวใช่ไหมครับ แต่แต่แต่เรื่องที่เราคิดว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นเนี่ยไม่ใช่คันไม่ใช่อยู่ที่ขนาดของตัวมันครับ แต่ว่าอยู่ที่อัตราส่วนของมันมากกว่าครับ ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเป็น square หรือว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วครับ นั่นทำให้ตัวมันนะครับสามารถอัดวิดีโอแบบ Open Gate ได้ครับ Open Gate คืออะไรครับ มันหมายความว่าเราเนี่ยสามารถที่จะอัดวิดีโอเพียงครั้งเดียว แต่สามารถนำไปใช้ crop ได้ทั้งเป็นแนวตั้งและแนวนอน หลายๆคนอาจจะถามว่า เอ้า ก็นี่ไง เราถ่ายวิดีโอเป็น โฟร์ เค แล้วเป็นแนวนอนใช่ไหม แล้วเราก็มา crop เป็นแนวตั้งแบบนี้ไม่ได้เหรอ เอาจริงๆครับ มันก็ทำได้ครับ เราทำทุกวันเลยครับ แต่แน่นอนครับว่าความละเอียดมันก็จะหายไปเพราะว่าไฟล์ต้นฉบับมันเป็น โฟร์ เค แนวนอนใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าคุณ crop เป็นแนวตั้งปุ๊บเนี่ย ความละเอียดก็จะหายไป ถูกไหมงั้นวิธีการที่เมื่อก่อนเราใช้ในการถ่ายแนวตั้งเนี่ยครับ เราจะต้องหมุนกล้องเพื่อให้เป็นเป็นแนวตั้งนะครับ แต่ว่าใน Action หก นะครับ หากเราเลือก Aspect Ratio เป็น Custom นะครับ มันจะถ่ายวิดีโอมาเป็นความละเอียด สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สามพันแปดร้อยสี่สิบ ก็คืออัดมาเป็นแบบ square เลยครับ ทำให้ไม่ว่าเราเนี่ยจะ crop เป็นแนวนอน หรือ crop เป็นแนวตั้งเนี่ยครับ เราก็ยังได้ความละเอียดสุดท้ายเป็น โฟร์ เค เหมือนเดิม โดยที่ไม่ต้องอัดใหม่ หรือหมุนกล้องถ่ายเลยด้วยซ้ำครับ เพิ่มความสะดวกในการทำงานแบบโคตรๆครับ โดยเฉพาะเราเนี่ยที่ต้องถ่ายคอนเทนต์ที่เป็นแนวนอนลง YouTube แบบที่คุณดูตรงนี้ หรือ Short ใน YouTube ใช่ไหม หรือว่าลงตอตออะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องถ่ายเป็นแนวตั้งใช่ไหมครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็ต้องใช้อย่างนี้เป็นแนวตั้งใช่ไหม ตอนนี้เราสามารถถ่ายด้วยแนวนอน แล้วก็ crop เป็นแนวตั้งได้ เหมือนกับที่กล้องหน้าของ iPhone เป็นนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะอัดเป็นแนวตั้ง แต่ว่ามันเป็นแนวนอนได้อะไรเงี้ย เออ มันก็จะง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ที่ตอนอ่านเนี่ยเราก็ตกใจว่า เฮ้ย จริงเหรอวะ คือ Action หก ตัวนี้นะครับ เป็น Action Cam รุ่นแรกของโลกนะครับ ที่สามารถปรับค่ารูรับแสงโดยใช้ กลไกได้ครับ คือปกติการปรับค่ารูรับรูรับแสงที่เป็นเป็นกลไกเนี่ยครับ มันมักจะอยู่ในกล้องใหญ่ๆใช่ไหมเช่นอ่ะกล้องตัวเนี้ยกล้องใหญ่ๆเงี้ยครับ ส่วนพวกกล้องโทรศัพท์อ่าพวกแก๊งนี้ใช่ไหมครับ หรือ Action Cam ขนาดเล็กๆอะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำรูรับแสงขนาดที่มันคงที่ไปเลยนะครับ เช่นในตัว DJI Osmo Action ไฟว์ Pro ก็คือรุ่นก่อนหน้านะครับ เขาทำรูรับแสงมา fix เลยที่ เอฟ สองจุดแปด ไปเลยนะครับ แต่ว่า Action หก บอกว่า no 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 we don't do this here นะครับ มันสามารถที่จะปรับรูรับแสงได้ตั้งแต่ เอฟ สองจุดศูนย์ จนถึง เอฟ สี่จุดศูนย์ ทีเดียวครับ เอฟ สองจุดศูนย์ เนี่ยก็จะเหมาะการถ่ายในสภาวะที่มีแสงน้อยนะครับ ให้ความหน้าชัดหลังเบลอได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ เอฟ สี่ เนี่ยก็จะให้แสงที่เข้าน้อยลงใช่ไหมก็คือหากเราไปถ่ายในที่ที่มันแสงเยอะๆ ก็จะทำให้เราคง shutter speed แล้วก็ ไอ เอส โอ ที่คงที่นั่นเองครับ หรือแม้กระทั่งว่าเมื่อเราเอาไปถ่ายกับไฟครับ เราจะได้เอฟเฟกต์ของไฟที่มันเป็นแฉกๆออกมาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ โดยเรานะครับสามารถเข้าไปปรับค่ารูรับแสงได้นะครับ มันจะมีให้เราเลือกเป็นโหมดๆนะครับตั้งแต่ full range เอฟ สอง ถึง เอฟ สี่ นะครับ หรือเป็น Classic Action Cam เน้นให้ความชัดทั้งภาพนะครับ ก็จะไล่ใน เอฟ สองจุดแปด ถึง เอฟ สี่ หรือจะโดดไปเป็น เอฟ สี่ เลย เพื่อให้ได้เอฟเฟกต์ของแสงที่มันแฉกๆออกมาก็ทำได้หมดเลยนะครับ ยอมรับเลยครับว่ามันเป็นกล้องที่เออ แปลกดีเหมือนกันนะครับ ที่มันสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ช่วยทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมมากจริงๆ แต่แต่ทุกคนเรามีเรื่องที่แบบอยาก request เหมือนกันนะ คืออยากให้มันสามารถปรับค่าไอ้รูรับแสงเนี้ยได้อย่างอิสระเลย คือไม่ต้องมานั่ง set auto ไปช่วงๆอ่ะ คือเราสามารถแบบเอาค่าเป๊ะๆเป็นแบบ manual mode อย่างเงี้ย ผมว่าก็น่าจะสนุกประมาณนึงเลยนะครับ และแน่นอนครับว่าพอมันเป็น Action Cam นะครับ มันก็ต้องมาพร้อมกับระบบกันสั่นอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งระบบกันสั่นของ Action หก เนี่ยก็จะถือได้ว่ายอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ มีมาให้เราเลือกทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ คือ Rock Steady Rock Steady Plus Horizon Balancing แล้วก็ Horizon Steady นะครับ ค่าเริ่มต้นของเราส่วนใหญ่ที่เราจะใช้งานนะครับ คือ Rock Steady Plus ซะมากกว่านะครับ เพราะว่ามันทำให้เวลาเราเดินถือแล้วเราพูดไปเรื่อยๆครับ ภาพอ่ะมันออกมาแบบโหดีมากเลยอ่ะ เหมือนเราถือ gimbal มันแทบไม่สั่นเลยครับ มันเป็นการสั่นที่ดีมากจนแบบงงว่าไอ้เหี้ยมึงทำได้ไงวะ <laughs> เออ หรือถ้าเราแบบจะถ่าย insert แบบแพนของขึ้นมาจากด้านบนนะครับ เราจะใช้โหมดเอ่อที่ชื่อว่า Horizon Steady เข้ามาช่วยนะครับ มันทำให้เอ่อมันช่วย balance ตัวแกนแกนนอนนะครับ แล้วเราก็แค่ pan ลงแบบนี้แทนนะครับ มันก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าบางทีเรา pan ลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ บางทีเราอาจจะแบบมือมันเป็นอย่างเงี้ย เอียงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พอใช้โหมดตัวเนี้ยมันก็จะทำให้เมื่อถึงแม้ว่าเราจะเอียงนิดนึงครับ แต่ภาพอะข้างในที่ออกมามันก็จะไม่ได้เอียงนะครับ มันก็จะเหมือนกับเราถือตรงแล้วเราก็ pan มันลงแบบนี้ หรือว่า pan มันแบบนี้อะไรเงี้ยครับ เออ มันก็จะง่ายแค่ว่าขอให้ตอนที่เรา pan ลงอะครับ ให้ความเร็วในการ pan อย่างเงี้ย มันคงที่ไม่ใช่อย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบ เออ อะไรอย่างเงี้ยครับ ให้มันความเร็วมันนิ่ง smooth อย่างเงี้ย มันก็ใช้งานได้แล้วครับ โดยรวมนะครับ เราคิดว่าเรื่องกันสั่นไม่น่าจะเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับ Action หก สักเท่าไหร่ครับ เราว่ามันดูใช้งานได้จริง ไม่ดูแบบปลอมแบบซอฟต์แวร์แบบเวลาสมมติว่าเราเอาไปเข้า Image Stabilization ใน ใน ในโพสอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะมันจะเป็นทีมันจะดูแบบมีความแบบ เป็นแบบเหมือนไอ้ ไอ้ตุ๊กตาเป่าลมที่มันอยู่ตามหน้าร้านอะ แบบ แบบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเวียนหัวมาก แต่อันเนี้ยมันทำออกมาแล้ว เรารู้สึกว่าถึงแม้ว่าเราจะเล่นท่าอะไรแปลกๆกับมันน่ะ แบบไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจจะจัดการ ไม่ได้ตั้งใจแกล้งมันนะ แต่ว่าใช้งานแบบปกติโดยที่บางทีแบบอยู่ในสภาวะที่มันไม่ได้พร้อมมากอะครับ มันก็ยังทำออกมาได้ดี ไม่เวียนหัว ไม่ดูปลอม เป็นอะไรที่เราชอบเลยล่ะครับ อนาคตถ้าเราถ่ายคลิปรีวิวของอะไรอีกก็สัญญาว่าจะเก็บ insert ให้มากขึ้นแล้วกันนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนที่ไม่ค่อยได้เก็บ insert มากเนี่ย เพราะว่าเรามีปัญหากับฟุตที่ได้มาว่า เออ มัน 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 มันใช้แล้วมันแบบไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้อัดนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้มีเจ้านี่แล้วเนี่ย ก็อาจจะอัดมันมากขึ้นนะครับ มาที่เรื่องสำคัญกันบ้างนะครับ อย่างคุณภาพไฟล์ที่ได้ออกมาครับ เราลองเอาออกไปถ่ายเล่นที่ไอคอนสยามมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองครับ ตอนกลางวันแสงเยอะๆเนี่ย เราพบว่าถ้าเราตั้งค่าอย่างถูกต้อง และให้แสงมันแบบ เพียงพออะครับ มันทำงานได้ดีมากๆ ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าเลิศเลยล่ะครับ แต่ว่าในค่าเริ่มต้นเรารู้สึกว่าบางทีภาพมันคล้ายๆกับภาพจากกล้องโทรศัพท์ที่มันชอบ over sharpen นะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้ด้วยการไปปรับตั้งค่าตัว noise reduction แล้วก็ตัว texture นะครับ ให้เป็นลบสองไปเลยครับ แล้วถ้าสมมุติว่า เฮ้ย เราอยากได้ความคมมากขึ้น อยากได้ texture มากขึ้น หรือว่าอยากได้ noise reduction นะครับ เราสามารถที่จะเอามาทำใน post ได้นะครับ หรือกระทั่งว่าการ render skin tone ออกมาในโหมดวิดีโอปกติครับ เราก็ยังรู้สึกว่าน้องทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ถึงแม้จะเป็นกล้องที่ตัวเล็กแค่นี้ครับ แต่ดูออกมาแล้วแบบ ค่อนข้างธรรมชาติมากๆ แทบจะไม่ต้องเอามา color grading แบบ แก้ skin tone เยอะสักเท่าไหร่เลย ยิ่งถ้าสมมติว่าคุณใช้โหมด portrait ในกล้องตัวนี้ครับ ตัว skin tone ที่ออกมาจากกล้องเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากขึ้นไปอีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะชมมากๆครับ คือ Auto White Balance หรือ เอ ดับเบิลยู บี นะครับ มันทำได้ดีมากครับ มันปรับออกมาได้ค่อนข้าง accurate กับสิ่งที่เราเห็นเลยทีเดียวครับ คือมันไม่ได้ว่าแบบสมมุติว่าคุณเจอไฟเหลืองแล้วมันจะปรับไปเป็นแบบไฟสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ มันเหมือนกับว่าตาเราเห็นยังไง กล้องมันจะพยายามปรับให้ได้ white balance เหมือนกับคล้ายๆกับที่เราเห็นอะไรเงี้ย เลยรู้สึกว่าเออ มันทำออกมาได้ดูค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากๆ ซึ่ง อืม ไอ้เซนเซอร์ตัวเนี้ยที่บอกตัวเนี้ย ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างโอเคมากๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัวกล้องนี้นะครับยังรองรับการถ่ายเป็น Log ด้วยนะครับ ก็คือเป็น D-Log M สิบ บิต นะครับ อันเนี้ยดีมากครับ จากภาพตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้เลยครับว่าด้านข้างๆที่เป็นตึกที่มันจะมีส่วนมืดอยู่ครับ มันจะมีความเป็นมืดใช่ไหมครับ แต่พอเราใช้ไอ้ตัว D-Log เนี่ย เราใช้ Post ดึงขึ้นมานะครับ ก็คือมันขึ้นจริงๆครับ แล้วก็ Detail หรือว่ารายละเอียดที่ออกมาเนี่ย ก็ดูเป็นธรรมชาติเหมือนกันนะครับ หรือกระทั่งว่าท้องฟ้าที่เราสามารถดึงทั้งแสงและเก็บสีออกมาได้ค่อนข้างเนี๊ยบมากกว่าการถ่ายแบบธรรมดาอยู่แบบพอสมควรเลยนะครับ แต่ถามว่าสำหรับคนทั่วไปเนี่ย อืม ต้องใช้อะไรแบบนั้นไหม ต้องใช้ D-Log ไหม บอกเลยไม่อะ <laughs> คือ คือเราว่ามันเหมาะกับคนที่ต้องการเอาไปทำสีต่อซะมากกว่า เช่น เราเองเนี่ยครับ เรามักจะใช้มันเป็นกล้องที่สอง คู่กับตัว Sony เอ เจ็ด อาร์ Mark ไฟว์ ตัวนี้ ก็คือเราจะถ่ายเป็น Log มาทั้งคู่นะครับ แล้วค่อยเอามา Color Grading ให้มันได้สีที่ใกล้เคียงกันที่สุด เวลาเราตัดสับไปสับมาเนี่ย มันจะได้ไม่โป๊ะมากเนาะ เออ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ส่วนการถ่ายกลางคืนนะครับ เขามี Super Night Mode นะครับ สิ่งที่มันทำนะครับ ก็คือมันจะปรับค่ารูรับแสงเนี่ย ให้เป็นอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ เนาะ แล้วก็ใช้ ไอ เอส โอ นะครับ ช่วงตั้งแต่ หนึ่งร้อย จนไปถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บอกเลยว่ามันคือ ไอ เอส โอ ระดับแบบ สูงมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับเซนเซอร์ไซส์เท่านี้นะครับ โคตรสูงครับ ดูจากภาพตัวอย่างนี้ได้ครับ เราจะเห็นได้เลยว่ากล้องมันเข้าใจว่าทั้งภาพเนี่ยมันมืด มันต้องดันให้สว่างขึ้น มันก็เลยดัน ไอ เอส โอ ขึ้นไปสุดๆเลยนะครับ ผลที่ได้นะครับ ก็คือ noise แบบกระจายยับๆ ไม่เหลือชิ้นดีเลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ได้ผ่านอะไรเลยนะครับ เป็นแบบ original นะครับ เราคิดว่า ไอ เอส โอ ที่ใช้ได้แบบ clean ๆเลยจากกล้องตัวนี้ ผมมองว่าไม่ควรจะเกิน แปดร้อย ครับ ทำให้เราก็เลยลองปรับการตั้งค่าเป็น manual exposure ดูครับ แล้วก็เลือก speed shutter นะครับ เป็น หนึ่งต่อห้าสิบ หรือว่าก็คือประมาณ หนึ่งต่อสอง เท่าของ frame rate ต้องการ ก็คือในที่นี้ก็คือ สี่ เค ยี่สิบห้า เฟรม ก็คือ สอง เท่าก็คือ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ก็เป็น shutter หนึ่งต่อห้าสิบ เนาะ แล้วก็เลือกรูรับแสงกว้างสุด เอฟ สอง นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลือก Auto ไอ เอส โอ เนี่ย ตั้งแต่แค่ หนึ่งร้อย ถึง แปดร้อย เท่านั้นนะครับ ภาพที่ได้ออกมาเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าส่วนที่มืดก็คือมืดไปเลยนะครับ แล้วก็ส่วนที่สว่างมันก็จะสว่างพอดีแบบ over นะครับ หรือถ้าสมมติคิดว่าเอาลองเอาทริคนี้ไปใช้แล้วเกิดว่าเฮ้ย สว่างไม่พอนะครับ ก็ต้องดัน ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ สู้แล้วล่ะครับ ก็คือเอาขึ้นไปแบบ หนึ่งพันหกร้อย อะไรเงี้ยครับ แต่ผมมองว่ามากกว่านั้นเปิดไฟเหอะ ก็ถ้าใครใช้งานอยู่นะครับ ก็เอาทริคนี้ไปใช้ได้นะครับ มันเป็นทริคพื้นฐานสำหรับ เอ่อ การถ่ายแบบวิดีโอตอนกลางคืนเลยอะไรเงี้ยครับ โดยรวมนะครับ คุณภาพไฟล์เนี่ย อืม เรามองว่ามันใช้งานได้จริงเลยครับ คือสำหรับบางงานเนี่ย ผมว่าถ้าเราแบบไม่ได้ซีว่าแบบเรื่องของคุณภาพแบบ อุ๊ย คุณต้องหน้าชัดหลังเบลอ skin tone แบบ โอ้โห เนียบกริบแบบอะไรแบบเนี้ย ผมมองว่ากล้องตัวเนี้ย ใช้งานเป็นกล้องหลักได้เลยอะครับ เชื่อไหมว่ามีบางคลิปเว้ย เราใช้กล้องตัวเนี้ยเป็นกล้องหลักด้วยนะครับ เดาออกไหมล่ะว่ามันคือคลิปไหน คือหากเราเซตแสงช่วยมันหน่อยครับ ก็คือมีฟงมีไฟอะไรอย่างเงี้ยช่วยมันนิดนึงนะครับ คุณภาพออกมาเนี่ย ไม่แย่นะ ไม่เลวเลย คือ เราจะมี เอ่อภาพจำของ Action Camera ประมาณนึงว่าเฮ้ยมันมันเป็นกล้องที่แบบลุยแบบอีชาอีชาอีชาแบบออกไปแบบโอ้โหโดนคงโดนโคลนกันน้ำกันนู่นนี่แบบฉ่ำมากใช่ไหมแต่คุณภาพมันจะแบบด้อยลงมาอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเทียบกับกล้องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่พอพอมาใช้ Action หกอะเรารู้สึกว่าเออว่ะกล้อง Action Cam เดี๋ยวนี้แม่งคุณภาพแบบเชี่ยโคตรเจ๋งเลยอะหรือกระทั่งว่าเอามาถ่ายกลางคืนน่ะอาจจะต้องอาศัยการเซตแบบ manual exposure นิดนึง คุณภาพถือว่าออกมาดีมากๆในเซ็นเซอร์ขนาดเท่านี้นะครับ คือหากเราเข้าใจข้อจำกัดของมันนะครับ คุณจะสามารถแบบ work around มันเพื่อดึงประสิทธิภาพสูงสุดของมันออกมาได้นั่นเองครับ อันนี้ก็คือโดยสรุปของคุณภาพของกล้องตัวนี้นะดีมากเลยนะครับ ในแง่ของการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ตัวมันเนี่ยสามารถใช้งานแบตเตอรี่ตัวเดิมเหมือนรุ่นก่อนหน้าได้เป๊ะๆนะครับอ่าถ้าเราลองแกะออกมาดูเนี่ยครับ มันจะเขียนออกมาเลยครับว่าเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์แบบนี้นะครับ ก็คือเป็นแบตเตอรี่ตัวเดิมตัวเดียวกับที่เราใช้ในรุ่นก่อนหน้าเป๊ะๆนะครับ เอามาใช้ร่วมกันได้ คือใครมี Action ห้า Pro อยู่แล้วก็ถอดแบตของมันมาใส่ได้ได้เลยอ่ะ คือมันคือตัวเดียวกันรุ่นเดียวกันมีอะไหล่ชุดเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ ใน Action หก เนี่ยเขาเคลมว่ามันสามารถถ่ายวิดีโอได้ถึง สี่ ชั่วโมงบนความละเอียดแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ เดาว่า อืม ถ้าเป็น โฟร์ เค ที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้เนี่ย คิดว่าน่าจะหายไปเกือบๆเท่าตัวอะ worst case ก็จะเหลือแค่ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เพราะเราสามารถชาร์จได้จากช่อง ยู เอส บี ซี ด้านล่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้งานไปแล้วก็ชาร์จไปได้ด้วยแบบสบายๆเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครนะครับที่กดเป็น Adventure Combo นะครับ เขาจะมี Charging Case มาให้แบบนี้นะครับ ภายในนะครับ เขาจะมีแบตมาให้เราทั้งหมด สาม ก้อนนะครับ อ่า ก็คือก้อนหนึ่งที่หายไปตรงนี้ก็คือผมเนี่ยใส่อยู่ในกล้องตัวนี้นะครับ คือเขาจะมีให้ สาม ก้อน หรือว่าใครจะซื้อเพิ่มอีกหนึ่งก้อน กลายเป็นว่าชาร์จไป สาม ก้อนใช่ไหมครับ แล้วก็มีในกล้องอีกหนึ่งก้อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเรามี สาม ก้อน อ่ะ ก็คือผมไม่ซื้อเพิ่มเลยนะ ซื้อแค่เอาจากแค่ Adventure Combo นะครับ เท่ากับว่าเรามี สาม ก้อนเนี่ย ก็จะสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ราวๆ หกถึงสิบแปด ชั่วโมงบนความละเอียด โฟร์ เค ก็ถือว่าแทบจะทั้งวันแล้วนะครับ แล้วก็ตัว Charging Case เนี่ยครับ เราสามารถที่จะเสียบ ยู เอส บี ซี เข้าไปได้แบบนี้ครับ เห็นไหม มันจะมีพอร์ต ยู เอส บี ซี นะครับ เพื่อที่จะสมมุติว่าเราอ่ะกลับไปเที่ยวใช่ไหมครับ เรากลับห้องมาใช่ไหม คุณก็แค่เอาแบตออกแบบนี้นะครับ ดึงแบตฟึบออกมาปิดฝาชึบนะครับ แล้วก็ใส่มันเข้าไปในเคสนะครับ ใส่เข้าไปปึ๊บ จากนั้นนะครับเราก็แค่เสียบ ยู เอส บี ซี เข้าไปเพียงหนึ่งเส้นนะครับ เราใช้หมดเลยเนี่ย แทนที่เราต้องมานั่งแบบอ่ะเอาแบตใส่นะครับ แล้วก็ชาร์จจากตัวเนี้ยชาร์จสลับสลับไปเรื่อยนะครับ ให้ครบทุกก้อนนะครับ ก็ต้องใช้เวลารออีกใช่ไหม แต่ในที่นี้เนี่ยเราสามารถใช้สาย ยู เอส บี ซี เส้นเดียวเสียบเข้าไป แล้วไปนอนเช้ามาไอ้สามก้อนนี้ครับ เต็มพร้อมที่จะออกไปลุยต่อได้ทันทีครับ คือ Charging Case ผมมองว่าเป็นอุปกรณ์ที่แบบดีดีมากๆนะ แล้วตัวมันน่ะถือว่าบางมากเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีน้ำหนักนิดนึง เพราะว่าต้องอย่าลืมว่ามันคือแบตสามก้อน แต่ว่าตัวมันเนี่ยแบบพกค่อนข้างง่ายมากๆ แล้วก็ที่ด้านบนของมันนะครับ มันจะมีช่องสำหรับที่เราสามารถใส่ micro เอส ดี card สำรองได้ด้วยนะครับ เผื่อว่าเออใครเนี่ยมี micro เอส ดี card หลายใบ หรือว่าต้องแบบ spare ไปถ่ายอะไรเงี้ยครับ ก็ใส่ลงไปในนี้ได้ หรือแม้กระทั่งว่าบางคนนะครับ เอ่อบางกองเงี้ยเขาจะมีกล้อง Action Cam ประมาณแบบ สองสาม ตัวอะไรเงี้ยครับ ก็มี Charging Case ตัวเดียวก็แบบจ่ายแบตได้แบบเรื่อยๆเลยอ่ะ คือมึงสามารถซัพ supply กันแบบไฟกันได้แบบฉ่ำๆเลย ยิ่งบางอันนะครับ หนักกว่านี้อีกคือสมมุติคุณมี Action Cam ประมาณแบบสามตัวใช่ไหมครับ คุณมีแบบประมาณสักหกก้อนอ่ะ ก็คือสามก้อนใส่ในแบตใส่ในกล้อง และอีกสามก้อนใส่ในนี้ครับ แล้วพอแบบก้อนไหนหมดใช่ไหมครับ คุณก็แค่เอามันมาสลับกับอันเนี้ย แล้วคุณก็เอาอันเนี้ยเสียบเข้ากับ power bank ก็คือคุณแทบจะมีไฟชาร์จแบบแม่งแทบจะตลอดเวลาเลยอ่ะ คือเจ๋งมากๆนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยผมแบบชอบมาก คือถ้าใครรู้ว่าจะต้องแบบใช้ยาวๆใช้ทั้งวันน่ะ ซื้อ Adventure Combo เลยครับ ได้ไอ้นี่มาด้วย โคตรดี แล้วพูดถึงอุปกรณ์เสริมนะครับ ตั้งแต่เราได้มันมาเนี่ย เรารู้สึกว่า อืม มันเป็นกล้องที่แม่งเชี่ยซื้อเราไม่จบเว้ย ถึงแม้ว่าเราจะกด Adventure Combo ที่มีไอ้เจ้านี่ และไอ้ไม้นี่มา เชื่อไหม ไม่จบ มันไม่จบเว้ย คือเราซื้อมาใช่ป่ะ เรากะว่า เอ้ย เดี๋ยวกูจะหมุนมันลงมันไตรพอดเลย แล้วเอามาใช้เป็นกล้องหลักในการอ่านครับ ปรากฏครับ ไม่ได้เว้ย ไม่ได้ มันทำไม่ได้เว้ย เพราะว่า mounting system ของมันนะครับ มันไม่มี thread ให้เราหมุนขาตั้งกล้องลงไปได้เลยเว้ย เราจะต้องไปซื้ออุปกรณ์เสริมอีกครับ อันนี้นะครับของ Ulanzi นะครับ ราคา เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถที่จะหมุนมันเข้ากับขาตั้งกล้องได้นะครับ พวกไตรพอดเล็กๆอะไรก็ได้นะครับ หรือเราจะสามารถเสียบมันเข้ากับ hot shoe ของกล้องนะครับ ให้กล้องของเราเนี่ยกลายเป็นกล้องไฮบริดเลย ก็คือถ่ายภาพกับถ่ายวิดีโอเนี่ยพร้อมๆกันได้นะครับ เนี่ย พอเราหมุนเข้าไปใช่ไหมฟึบผมว่าแต่มันจะติดแน่นิดนึงนะ เนี่ย แล้วไอเนี้ยมันใส่ได้ด้านเดียวด้วย คือ อื้อหือ แม่เจ้า นี่ แบบนี้ อ่ะ ไม่แน่นอีก เห็นไหม คือเนี่ยผมรู้สึกว่ามันใส่ยากมากเลยอ่ะ อ่ะ ได้ละ อ้าว ไม่ได้ละ เห็นไหม คือ อื้อหือ ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินนะ ในการใส่เนี่ย อ่ะ ไอ้นี่ก็จะ โอ้ หลุด โอ้ ใช้ไม่เป็นเอง อ่ะ อ่ะ แน่นละ แน่นแบบบังเอิญ เนี่ยครับ เราก็สามารถที่จะเอาอันเนี้ย เมาส์มันเข้ากับตัว Hot Shoe ก็ได้ อ่า หรือใช้ thread ตรงนี้นะครับ หมุนมันเข้ากับขาตั้งกล้องก็ได้เหมือนกันนะ เห็นไหม ก็เป็นอุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่ เออ แม่งเอ้ย กูต้องซื้อเพิ่มอีกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากซื้อตัวนี้มานะครับ ก็ได้ลองไปหาหาดูครับ ปรากฏว่า โอ้โห บานปลายศาสตร์เลย ไหนจะ เอ็น ดี Filter Macro Lens พี โอ วี Lens กระเป๋าเก็บ กระเป๋าเก็บไม่มีให้นะ ซื้อแยกนะครับ คือซื้อแล้วไม่จบ สิ่งเดียวที่จะจบ คือกระเป๋าเงินกรูเนี่ยแหละครับ แต่ถามว่ามีแผนจะกดไหม ก็บอกเลยครับว่า อืม ไม่แน่ครับ ไว้มีของครบก่อนนะครับ แล้วจะมาไล่ฟังอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ โดยรวมนะครับ เรารู้สึกเลยว่ามันเป็น Action Camera ที่ เฮ้ย เราชอบมากเลยนะ มันเปลี่ยนภาพของ Action Camera ที่เราเคยรู้สึกมา ที่เราเคยได้รับรู้มาเมื่อสักประมาณแบบ ห้าหก ปีที่แล้วครับ ว่ามัน มันเป็นกล้องสำหรับแบบคนที่เล่นกีฬา Extreme เท่านั้น แต่ว่าพอมาในยุคปัจจุบันน่ะ ดี เจ ไอ อะครับ เขา เขาเข้ามาทำตลาดกับฝั่งของ Content Creator มากขึ้นน่ะ มันทำให้เราเห็นว่า Action Camera เนี่ยครับ มันเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ มันทำให้เราสามารถจะสร้างสรรค์งานใหม่ๆได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากครับ เพราะว่าภาพของการที่มันเป็นกล้องสำหรับการเอาไปใช้กับกีฬาลุยๆหรือกีฬา Extreme เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะไปเกิดจากฝั่ง GoPro ที่เขาเหมือนกับเป็นผู้เริ่มต้นของตลาดฝั่งนี้ครับ มันก็ทำให้เราที่อยู่ในยุคนั้นที่เริ่มต้นของ GoPro ก็จะมีภาพจำว่า อ๋อ Action Camera เนี่ยมันใช้สำหรับกีฬา Extreme เท่านั้นนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วถ้าคุณจะเป็น เอ่อ Content Creator คุณก็ต้องไปใช้แบบกล้องใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นกล้องตัวเนี้ยกล้องใหญ่ หรือว่าคุณต้องไปใช้พวก Osmo Pocket อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพอเรามาใช้แล้ว เออ มัน มันเจ๋งมากนะครับ กับตัวเซนเซอร์ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วที่สามารถถ่ายแบบ Open Gate ได้เนี่ย ที่พอมันถ่าย Open Gate ได้แล้วคุณถ่าย Short กับ Long Content Format เนี่ย มันสะดวกกว่าเดิมโดยที่คุณไม่ต้องสลับกล้อง คุณถ่ายทีเดียว แล้วคุณก็เอามา crop ใช้งานได้ทั้งแนวนอนแนวตั้งที่มันไม่เสียความละเอียดเลยอะ คือเรารู้สึกว่ามันเป็นกล้องที่ใช้สำหรับแบบถ่ายคอนเทนต์ได้ดีมาก แล้ว ดี เจ ไอ ฉลาดมากๆนะครับ ในการทำในเรื่องของ Ecosystem ของตัวเองครับ เพราะว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็คือเจ้าเนี่ยครับ เราสามารถที่จะต่อมันเข้ากับตัว ดี เจ ไอ Mic ได้ เช่น ผมมี ดี เจ ไอ Mic ทู ตัวนี้นะครับ ผมสามารถเอาตัว Transceiver อะครับ Connect ตรงเข้ากับเจ้าตัว Action หก ได้เลย โดยที่ผมไม่ต้องเสียบสายหรือว่าใช้อะไรเลยครับ คือเจ้าตัวกล้องเนี่ยครับ มันเป็น receiver ให้ในตัวเลย แล้วสามารถที่จะต่อมันได้ถึง สอง ไมค์พร้อมๆกัน ก็คือสมมติว่าเนี่ยผมมี ดี เจ ไอ Mic ทู ก็คือมีผมมีตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมครับ ผมสามารถที่จะแบบเอา สอง ตัวเนี้ยต่อมันเข้ากับเจ้าเนี่ย โดยที่ผมไม่ต้องใช้ transceiver นั่นแปลว่าผมไม่ต้องมาต่ออุปกรณ์อะไรเพิ่มให้มันแบบ high profile ขึ้นเลยอ่ะ คือ โอ้โห มัน ดี เจ ไอ มันคิดมาเยอะครับ ยังไม่นับว่าตัว ดี เจ ไอ เองเนี่ยครับ ในแอปพลิเคชันของตัว ดี เจ ไอ ที่คุณใช้ Connect กับอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ย มันคือแอปตัวเดียวกันหมดเลย คือตัว ดี เจ ไอ Mimo ใช่ไหมครับ ซึ่งในตัว ดี เจ ไอ Mimo นะครับ มันมีแบบ เอ่อ เครื่องมือสำหรับการตัดต่อคอนเทนต์แบบคือแม่งพร้อมอะมากๆนะครับ คือ ดี เจ ไอ ทำ Ecosystem สำหรับ Content Creator ได้แบบแม่งโคตรน่ากลัวและเขาดูเข้าใจ Content Creator จริงๆ นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจกับแบรนด์แบรนด์เนี้ยในช่วงหลังๆ สักประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมากับ ดี เจ ไอ เนี่ย ผมรู้สึกว่าแม่งเป็นแบรนด์ที่ดูรู้ว่า Content Creator อยากได้อะไรและมันดีมาก แล้วคุณอย่าลืมแค่ ดี เจ ไอ Mic ตัวเนี้ย ดี เจ ไอ Mic สอง ตัวเนี้ยครับ ที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ย คุณลองไปดูในช่อง YouTube ดิ แต่ละช่องอ่ะ แม่งใช้ ดี เจ ไอ Mic กันแบบ แทบได้ว่าน่าจะเป็นไมค์สามัญประจำช่องของหลายๆช่องได้เลยอะครับ หรือแม้กระทั่งว่ากล้อง ดี เจ ไอ อะไรต่างๆเนี่ย คือแม่งใช้กันแบบเป็น เป็นของสามัญมากๆเลยอะ คือมันเจ๋งขนาดนั้นเลยนะครับ หรือสำหรับคนทั่วๆไปเองนะครับ ไอ้เจ้าตัว Action หก เนี่ยครับ ผมมองว่าถ้าคุณแบบสมมติว่าคุณไปเที่ยวอย่างเงี้ย แล้วคุณอยากได้แบบคุณภาพของวิดีโอและภาพนิ่งนะครับ ตัวนี้ถ่ายภาพนิ่งได้นะครับ อยากได้วิดีโอและภาพนิ่งที่คุณภาพอาจจะดีกว่าโทรศัพท์ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วไม่อยากที่จะถือกล้องใหญ่หรือว่าไม่อยากถือ compact เนี่ยครับ เฮ้ย ไอ้นี่เป็นอะไรที่แม่งโคตรน่าสนใจมากครับ ภาพที่ได้ก็ไม่แย่เลยครับ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดยังไงกับเจ้ากล้องตัวนี้ครับ ดี เจ ไอ Osmo Action หก นะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาบอกกันได้นะครับ หรือว่าอยากให้เราเทสอะไรอีกก็ทักมาบอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย